ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก้าวพามาที่เจมีไนน์คลินิกค่ะ ก่อนอื่นก้าวลองศึกษามาแล้วนะคะ ว่าที่นี่มีแพทย์เฉพาะทางและผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับการชะลอวัย ภายในคลินิกนะคะ ก็ดูสะอาดตามากเลยค่ะทุกคนมีมุมให้นั่งเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำบริการด้วยนะคะ ให้ feel อารมณ์เหมือนอยู่บ้านหลังใหญ่ ๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมากค่ะทุกคน ในระหว่างที่นั่งรอนะคะก้าวก็นั่งเซลฟี่ทำคอนเทนต์ดื่มน้ำชื่นใจ นั่งรอคุณหมอแบบสบายใจมากเลยนะคะ ในระหว่างที่เดินไปหาคุณหมอเพื่อที่จะไปให้คุณหมอ consult ใบหน้าให้นะคะ ก็มีห้องหัตถการเยอะมากเลยค่ะทุกคน คือแบบอลังการมากว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ทำไมกว้างแบบนี้ ทางคุณหมอที่เจมีไนน์นะคะ เขาประเมินได้แบบละเอียดมากเลยค่ะทุกคน ว่ามีส่วนไหนที่เราเป็นจุดบกพร่องบ้าง ในส่วนของก้าววันนี้นะคะก้าวทำตัวนี้เลยตัว Thermatrix นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเจ็บตัวมาก ใครที่กลัวเข็มนะคะก้าวบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆ หลังทำนะคะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติทันทีสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าไม่กระชับ ผิวหน้าหย่อนคล้อย รอยเหี่ยวย่น มีร่องลึกรอยพับหรือรอยเส้นเล็กๆนะคะ หรือคนที่มีไขมันส่วนเกินบริเวณแก้ม คาง เหนียง คอ ผิวหน้าดูแก่กว่าวัย เกิดจากมลภาวะ หรือเกิดจากความเครียดนะคะ ก็สามารถมาทำตัว Dermatrix 4D นี้ได้เลยนะคะ ใครอยากมาลองปรึกษา consult ใบหน้านะคะ ก็สามารถมาได้ที่ชั้น 8 ตึกสยามสเคปนะคะ ใครที่เอารถมานะคะ ก็สามารถจอดที่ชั้น 8 ได้เลย หรือใครที่ไม่สะดวกเอารถมาเองก็สามารถเดินทางง่าย ๆ ได้ด้วย BTS เลยนะคะ ลงสถานีสยามทางออกที่ 4 เดินมาแค่ 5 นาทีก็ถึงตึกสยามสเคปแล้วค่ะ